เราเรามีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายความและเอ่อ
แจ้งให้ญาติทราบว่าเราถูกจับ
แจ้งให้ญาติทราบว่าเราถูกจับ เดี๋ยวทีนี้เราเรามีอาวุธอะไรไหม
เอาพี่พี่เอ๋ค้นให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ยก เออ โอเค
ของปืนนะ
พกตลอดเลยเหรอ ไม่มี
ไม่ชื่อจริงนามสกุล
ปิยบุตร
โอเคนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ เป็นบ้านใคร
เป็นบ้านพ่อกับแม่
บ้านพ่อกับแม่นะแล้วเราพักอาศัยอยู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่นี่นะโอเค ยินยอมเข้าค้นบ้านนะคะตามหมายจับ
มีกล้องบานเลย
อืมกล้องใช้ได้
มันพอ
มาเข้ามา
อันนู้นนะ
เข้ามาเสร็จแล้วก็รีบเข้ามา เอามีหมาด้วย อ่ะเดี๋ยวเอาเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยเราสรุปเราขายกระสุนปืนไหม
ผมไม่ใช่พ่อค้าครับ
ไม่ใช่พ่อค้าอ้าวแล้วแล้วทำไมเขาใช้บัญชีเราโอนเงินมาให้เราอะ
ก็ก็ก็คือสมมติเวลาเวลาใครใครเอากระสุนอย่างเงี้ยถ้าเราถ้าเรารู้จักเป็นคนในในกลุ่มที่เราเรารู้จักนะเราเราก็สั่งให้เพราะว่าเออเราเรารู้ว่า สั่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครเป็นคนส่งให้กระสุนปืนกับปืนเนี่ย
คนคนส่งก็คือพวกคนในเฟซในอะไรพวกเนี้ยแหละ